พลังของพี่น้องที่รักความเป็นธรรมรักความถูกต้อง มันไม่ได้แสดงออกแค่ว่ามาชุมนุมอยู่ที่สะพานชมัย แต่มันแสดงออกทั้งประเทศใช่ไหม เขาชุมนุมกันทั้งประเทศ ชุมนุมด้วยจิตใจที่รักความเป็นธรรม ที่ต้องย้ำคำนี้เพราะสองสามวันก่อนพี่น้องครับ คือมีคน อาจจะไม่รู้จะพูดยังไง เพราะเขาบอกว่าเราเป็นคนส่วนน้อย นะครับแต่ขณะเดียวกันเขาจำนวนมาก จำนวนมากจริงๆจำนวนหนึ่งคนเป็นตัวแทนของพี่น้องทั้งประเทศไปเยี่ยมให้กำลังใจทักษิณชินวัตร แต่เขาบอกว่า พี่น้องที่ชุมนุมอยู่ที่นี่เป็นคนจำนวนน้อยคนหลอมแหลมเขาในฐานะตัวแทนคนทั้งประเทศที่รักทักษิณเลยไปเยี่ยมทักษิณจำนวนหนึ่งคน คือผมไม่ได้ว่าเขาหรอกความคิดความชอบชอบทักษิณหรือไม่ชอบทักษิณมันเป็นความคิดส่วนตัวใช่ไหม เป็นความชอบส่วนตัว แต่สิ่งที่พวกเราบอกอยู่ที่นี่ เอาความชอบออก เอาความถูกต้องมาเป็นที่ตั้งใช่ไหม เอาความชอบส่วนตัวออกเอาความถูกต้องมาเป็นที่ตั้งเมื่อเอาความถูกต้องมาเป็นที่ตั้ง เราก็จะเห็นว่าทักษิณชินวัตรทำผิดอะไรบ้างใช่ไหม นี่ไงสิ่งที่เราพูดมาตลอด ผิดตั้งแต่มีความผิดที่คอร์รัปชันเชิงนโยบายแล้วก็หายออกไป วันนี้กลับเข้ามายังโกงความยุติธรรมเสียอีก วันนี้มีประชุมคอรอมอพี่น้องครับ พูดก่อนหน้าเมื่อวานบอกว่า ประชุมคอรอมอจะมีทิศทางความชัดเจน เรื่องที่อุ๊งอิ๊งต้องเดินทางไปยังกัมพูชา วันนี้ก็จับตาดูการประชุมคอรอมอไทยว่าจะมีทิศทางเป็นอย่างไร สงสัยเขาได้ยินเสียงที่เราพูด วันนี้คอรอมอไม่ได้มีมติเรื่องนี้แต่อย่างใดแต่มีมติอีกเรื่องหนึ่ง ที่ไม่ได้แตกต่างกัน ภาษากฎหมายเขาว่าอาจจะเป็นนิติกรรมอำพราง อดีตพระเอกรูปหล่อพี่บรูคดนุพรปุณณกันโฆษกพรรคเพื่อไทยบอกว่า ตามที่สมเด็จฮุนเซนได้เชิญอุ๊งอิ๊งไปเยือนที่ประเทศกัมพูชา อุ๊งอิ๊งตัดสินใจได้หารือกับผู้หลักผู้ใหญ่แล้ว ตกลงว่าจะให้กรรมการบริหารพรรคเพื่อไทย เดินทางไปประชุมร่วมกับสมเด็จฮุนเซนเพื่อคุยเรื่องเศรษฐกิจและสังคม พรรคเพื่อไทยโดยอุ๊งอิ๊งบอกว่าจะยกกรรมการบริหารไปคุยเรื่องเศรษฐกิจและสังคม กับสมเด็จฮุนเซนที่กัมพูชา พี่น้องครับความหมายก็คือว่า รัฐบาลไทย และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ คุณจะเอาหน้าไปไว้ไหนให้อุ๊งอิ๊งเดินทางไปเจรจาเรื่องเศรษฐกิจกับกัมพูชา อุ๊งอิ๊งไปในฐานะอะไร ไปในฐานะอะไรที่ต้องไปเจรจาเศรษฐกิจ ไปในฐานะอะไรที่ต้องไปคุยเรื่องเศรษฐกิจและสังคมกับฮุนเซน ไปในฐานะหัวหน้าครอบครัวชินวัตรหรือไปในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยหรือไปในฐานะตัวแทนรัฐบาล ในขณะที่วันนี้มันมีพื้นที่ทับซ้อน สองหมื่นหกพัน ตารางกิโลเมตรและมีแหล่งปิโตรเลียมสำคัญ การไปคุยตรงนั้นเกี่ยวพันกับแหล่งปิโตรเลียมหรือไม่ คุณเอาหน้าที่เอาตำแหน่งอะไรไปเจรจากับฮุนเซน และการไปคุยแบบนั้นมีคนเสมือนอำนาจรัฐเข้าไปอยู่ด้วย เพราะว่ามีทั้งรัฐมนตรีและผู้ช่วยรัฐมนตรีที่เป็นกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทย เดินทางไปคุย ไปคุยเหมือนคุยนอกรอบ ไปคุยเหมือนคุยไม่เป็นทางการแต่มันเป็นนิติกรรมอำพรางที่รัฐไม่กล้าแสดงออกใช่ไหม หรือว่ามันเป็นเรื่องผลประโยชน์ส่วนครอบครัวโดยเอาประเทศเป็นตัวประกันใช่ไหม วันนี้วาทกรรมว่าเกาะกูดอยู่ในพื้นที่ทับซ้อนกำลังถูกขยายขึ้น ก่อนหน้านี้เขาบอกว่าเกาะกูดไม่ใช่พื้นที่ทับซ้อนเป็นพื้นที่ของประเทศไทย แต่วันนี้มาบอกว่าเกาะกูดอยู่ในพื้นที่ทับซ้อน เริ่มลุกคืบลุกคืบไปเรื่อยๆนะครับมันก็เหมือนวาทกรรมว่าทักษิณได้รับการพักโทษแล้วจะไปว่าอะไร แต่ประเด็นของคปท.ก็คือว่าทักษิณไม่ได้ติดคุกจะได้รับการพักโทษใช่ไหม ความหมายเดียวกันกับบอกว่า เกาะกูดอยู่ในพื้นที่ทับซ้อนทั้งที่มันไม่ใช่พื้นที่ทับซ้อนมันเป็นดินแดนของไทย คุณกำลังจะเอาผลประโยชน์ที่คุณคิดว่าจะได้ประโยชน์ จากความมีความสัมพันธ์ส่วนบุคคล ซึ่งไม่แน่ว่าเขารักกันจริงหรือเปล่านะ เขาอาจจะมีความสัมพันธ์เรื่องผลประโยชน์ส่วนตัวที่รับปากกันว่าจะจัดสรรผลประโยชน์ในพื้นที่ทับซ้อน ซึ่งหลายพื้นที่ประเทศไทยยืนยันว่าไม่ใช่พื้นที่ทับซ้อน ถ้าไปดูในสัญญา ไทยกับฝรั่งเศสข้อสองเขียนชัดเจน เขียนชัดเจนว่า พื้นที่จังหวัดตราดรวมทั้งแกะกองทั้งหลายเกาะแกงเส้นแบ่งรวมทั้งเกาะกูดถือว่าเป็นดินแดนของประเทศไทย วันนี้ระบอบทักษิณกำลังจะฟื้นกลับมาอีกรอบ วันนี้จะส่งอุ๊งอิ๊งไปกัมพูชาไปเจรจาว่าความเมือง นพดลปัทมะอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศเป็นบุคคลที่ไปลงนามเห็นด้วย ให้ กัมพูชาขึ้นทะเบียนเขาพระวิหารเป็นมรดกโลกเฉพาะอย่างเฉพาะประเทศกัมพูชา นพดลปัทมะเป็นคนลงนามเห็นชอบ MOU สี่สิบสาม บอกที่อุ๊งอิ๊งเดินทางไปกัมพูชานั้น อย่าไปตกใจเขาไม่ได้ไปคุยเรื่องผลประโยชน์อะไร เพราะกรรมการเรื่อง MOU สี่สิบสาม เขามีคณะกรรมการจัดการหนึ่ง สอง สาม สี่ พอนพดลปัทมะอธิบายแบบนี้ ผมเลยไม่ไว้วางใจเพิ่มขึ้นอีกครับพี่น้องครับ ก็ตอนคุณเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศคุณก็ยกเขาพระวิหารให้กัมพูชาไปแล้ว แล้ววันนี้คุณจะมาการันตีบอกที่ไปวันนั้นจะไปภายในเดือนมีนานี้จะไม่มีผลประโยชน์แอบแฝง นี่พี่บรูคดนุพรปุณกันบอกนะไปครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวแต่ไปพูดถึงเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ มันยิ่งงงไปใหญ่ เพราะว่าอุ๊งอิ๊งไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่รัฐ ไม่ได้มีตำแหน่งในฐานะรัฐมนตรี อย่างเป็นทางการถึงแม้จะเป็นนายกตัวจริงก็แล้วแต่ แต่ความหมายคืออุ๊งอิ๊งไปในฐานะรัฐบาลใช่ไหมคุณเศรษฐาทวีสิน นี่ไงผมถึงบอกว่านิติกรรมอำพรางที่ใช้ความเป็นเพื่อไทยใช้การเป็นนักการเมืองที่ไม่มีตำแหน่งในรัฐบาลอย่างเป็นทางการไปเจรจาก่อน ซึ่งเราก็ไม่ไว้ใจว่าที่ไปคุยกันนั้น ผลประโยชน์ในพื้นที่ทับซ้อนที่เขากล่าวว่าแหล่งปิโตรเลียมยี่สิบกว่าล้านล้านบาทนั้นมันจะแบ่งกันยังไง